สวัสดีค่ะ ร้านดอกไม้แห้งบายขวัญลิงนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็จะพามาดูอ่า
สวัสดีค่ะสวีดัส
เป็นกล่อง
วันนี้เราพามาดู
ดอกไม้อเล็กนะคะ ที่เป็นตัวที่
ดอกไม้ นะคะ
อ่าขายออกง่ายขายออกดีกว่าเขาเรียกอะไรนะ
อ่า กล่องตัวนี้ค่ะจะมีทั้งฝาและ
มันไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปกำลังพอดีนะคะ ข้างในก็จะตกแต่งแบบประมาณอย่างนี้
ซึ่งตัวฝาเราก็จะติดไว้ให้เลย
ซึ่งจะใกล้เคียงกันหมดนะคะก็เป็นแบบคละสีคละลายกันไป
อันนี้คือด้านใน
แล้วแต่ว่าจะใส่ตัวอะไรลงไปนะคะ
กล่อง ค่ะ
เอ่อดอกไม้ที่เราใส่ลงไปข้างในนั้นคือไม่ไม่ไม่ขยับแล้วนะคะ
ก็จะเอาซึ่งมีแบบว่าเป็น ข้างนะคะ
ก็คือติด
เราก็จะเอา
เรียบร้อยแล้ว
แบบนี้
ที่ยังไม่ติดอยู่มีอยู่อย่างเดียวนะคะ
ก็ จะใส่ให้นะคะใส่ให้แล้วก็
ก็คือตัว ที่เป็นอันเนี้ยเขาเรียกว่าอันนี้อันนี้โบรอบข้าง
ข้างๆเราจะติด
เพราะว่าถ้าเกิดว่าตัวที่มีฝาเราจะไม่ได้ใส่โบให้รอบข้างนะคะ
ตัวโบ ตามที่
คือ
ติดตามที่
เอ่อเขาเรียกอะไรนะ ตกแต่งเพื่อความสวยงามอะไรอย่างเงี้ย
การใส่ดอกไม้หรือไม่ก็
อ่าส่วนโบก็จะเป็นโบแบบคละกันไปนะคะ
เป็น แมวค่ะ
จะไม่ได้แบบเป็นโบเหมือนกันทุกอันนะคะ
wedding gift อะไรแบบนี้นะคะ
ก็จะเป็น
บางทีก็อาจจะ
เวลาลงให้อยู่ในช่องก็อ่าเวลาลงให้อยู่ในช่องอ่าร้านค้าของ TikTok Seller นะคะก็จะเป็นอ่า
ก็ได้โบแล้วแต่ ดอกไม้ด้านในก็คือ คละกันเหมือนกันนะคะ
โบก็จะเขียนว่าดอกไม้คละกันไปนะคะคละสีคละลายอะไรอย่างนี้
มีสีแดง สีฟ้าสี นะคะ ตัวสีแดง
ส่วนตัวเรามีจดหมายน้อยเห็นไหมคะเราจะมีจดหมายน้อยอยู่อันนึง
สีน้ำเงินก็มีนะคะเนี่ยก็จะแบบคลาคลากันไปนะคะ
เอ่อเป็นเนื้อกระดาษอ่าถ้าเกิดสมมติว่าเป็นดอกไม้โทนสีแบบธรรมชาติเราก็จะ
ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะสำหรับตัวที่ไม่ มีฝานะคะ ส่วนตัวที่มีฝาก็เป็น
จะใช้อ่ากระดาษสีน้ำตาลนะคะ
ค่ะ ก็คือ มีมีข้างล่าง
แต่ถ้าเกิดเป็นดอกไม้สีมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งหน่อยก็เราทำตามเนื้อกระดาษ
อันนี้ดอกไม้ใส่ออก ข้างนอกเป็นอย่างนี้
ที่เราที่เรามีนะคะจะเป็นสีชมพูสีฟ้าสี
แล้วก็ด้านในก็เป็น ด้านในก็เป็นแบบ เลย
สีเขียวสีแดงสีเหลืองอะไรเงี้ยค่ะแล้วแต่เลย
แล้วก็จะมีช่องที่ เป็นด้านใน
บางทีอาจจะเป็นสีเหลืองแล้วเราใส่กระดาษสีน้ำตาลก็อาจจะเป็นไปได้แล้วแต่นะคะ
จะเป็นอย่างนี้เลย คือ ตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้
นี่คือจดหมายน้อยของเราแบบ
ติดไว้ให้แน่นนะคะ
เป็นเขาเรียกอะไรนะรุ่นรุ่นสมัยที่แบบจริงๆมันต้องไปอยู่ในกระบอกไม้ไผ่อะไรเงี้ย
ทุกตัวติดไว้ให้แน่นหมดเลยนะคะ สำหรับตัวนี้ก็คือจดหมายน้อยที่เรา
คือ ลูกค้าสามารถเข้าแกะนะคะ แกะแล้วก็เข้าไปเขียนได้นะคะพอดีมันเคลื่อนที่ลงมาข้างล่าง อันนี้กลับเข้าไปอยู่ที่เดิมนะคะ
อ่ะ
คือม
วางไว้ตรงนี้นะคะ
ีตัวเดียวที่เคลื่อนที่ได้นะคะ
อ่าสามารถแกะออก
ก็คือจดหมายน้อยนะคะเป็นเป็นอ่าที่ยังไม่ได้
ก่อนนะคะ แล้วก็ ข้อความอะไรเขียน
ยิงไว้ที่ไม่ไม่ได้ติดกาวไว้นะคะ
อย่างที่มี
อ่าลองเข้าไปดูได้นะคะสินค้าก็จะลงไว้ให้ในทางช่อง
เป็นแบบ เป็นแบบสมัยที่แบบว่าดิบ
TikTok นะคะ TikTok Seller ราคาไม่แรงค่ะตัวนี้ซึ่งขายดีนะคะเมื่อวานที่แบบจบไลฟ์ไปก็เพราะว่า
วินเทจ อ่าส่วนตัวที่เรา ก็จะ สีนี้
มี
ธรรมชาติ
งานเข้าก็คือเป็นสินค้าตัวนี้นี่เอง
เป็นสี ก็ประมาณนี้นะคะ
ก็พยายามผลิตออกมาเรื่อยๆ ซึ่งตัวที่เป็นฝาครอบก็มีมีจำนวนจำกัดนะคะ ส่วนที่ตัวไม่มีไม่มีฝาก็เนี่ยค่ะ มีปริมาณหนึ่งทำไว้ปริมาณหนึ่งนะคะ